สวัสดีครับผมเติมไขมัน Channel วันนี้ผมมีอีกหนึ่งเมนูสร้างอาชีพมาฝากกันนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่หลายท่านขอกันเข้ามาเยอะเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นไก่ทอดหน้าโรงเรียนไก่ป๊อบเสียบไม้ห้าบาทสิบบาทนะครับเมนูขายง่ายขายดีครับผมแล้วก็มีสูตรน้ำจิ้มให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับผม นอกจากไม้สิบบาทนี้ผมจะทำเป็นไม้ห้าบาทด้วยนะครับผมนำเป็นส่วนของอกไก่มาหั่นชิ้นประมาณนี้นะครับผม อกไก่ที่ใช้ก็ประมาณสักหนึ่งกิโลกรัมนอกจากอกก็จะมีส่วนของสันในนี่ครับตัวนี้เป็นไม้สิบบาทนะครับพยายามเลือกชิ้นที่ใกล้เคียงกันหน่อยนะครับผมสันในนี้ผมใช้สองกิโลกรัมไก่รวมทั้งหมดสามกิโลกรัมนะครับอันนี้เราจะหมักไก่ด้วยนะครับให้มีรสชาติประมาณนึง อย่างแรกที่ผมใส่เป็นรสดีไก่ประมาณเกือบเกือบหนึ่งช้อนเลยนะครับน้ำตาลหนึ่งช้อนตามด้วยซอสหอยนางรมประมาณสักสองช้อนนะครับผม แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนครึ่งช้อนแกงนะครับผม ตามด้วยพริกไทยนิดหน่อยนะครับประมาณสักเกือบเกือบหนึ่งช้อนชาแล้วก็เคล้าให้เข้ากันครับผมตัวนี้เราจะหมักทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงได้นะครับสูตรนี้จะทำกินก็ได้หรือว่าจะนำไปต่อยอดทำขายก็ได้นะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ ไก่สามกิโลนี้ผมจะใช้แป้งทอดกรอบนี่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมเลยนะครับผมเดี๋ยวร่อนแป้งนิดนึงครับ ไก่ที่ผมใช้นี่ก็หมักได้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับตัวแป้งนี่เราปรุงรสนิดนึงด้วยเกลือประมาณแค่ปลายช้อนนะครับผมเป็นรสดีไก่สองส่วนสามช้อนผงนัวตามที่ชอบนะครับตัวนี้ถ้าทำขายก็ใส่ไปนิดนึงก็ดีครับตามด้วยพริกไทยนิดหน่อย ใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะครับ ค่อยๆเติมแล้วก็คนดูก่อนนะครับผมดูเนื้อแป้งนะครับถ้าหนืดไปก็ค่อยๆเพิ่มน้ำได้ครับผม อันนี้ผมใส่น้ำลงไปประมาณสักเก้าร้อยมิลลิลิตรครับนี่ครับหนืดประมาณนี้ตัวนี้แป้งจะไม่หนามากครับกำลังดีเลยนะครับผม ถ้าเราชอบทานแป้งบางหน่อยก็ให้เพิ่มน้ำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้สิบบาทหรือว่าห้าบาทนี่ผมจะใช้เป็นไม้เสียบเบอร์เดียวกันเลยนะครับเป็นเบอร์หก เราจะใช้เป็นเบอร์หกเบอร์เจ็ดก็ได้ครับผมขนาดกำลังพอดีเลยนะครับนี่ครับไม้ห้าบาทค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมเป็นส่วนของอกไก่ อกไก่หนึ่งกิโลกรัมนี่ผมหั่นได้ประมาณเกือบเกือบห้าสิบไม้นะครับประมาณนะครับผมแล้วก็มาคลุกเกล็ดขนมปัง กดๆนิดหน่อยนะครับนี่ครับประมาณนี้ส่วนของสันในไก่สองกิโลกรัมผมเสียบได้ประมาณสี่สิบหกไม้นะครับจริงๆก็ขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นที่เราเลือกแล้วก็การหั่นด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปทอดกันเลยนะครับ ใช้เป็นไฟกลางๆนะครับในการทอดไม่ต้องแรงหรือว่าอ่อนจนเกินไปนะครับผม ถ้าไม้ขนาดนี้บางที่นี่ขายสิบบาทเลยนะครับส่วนของอกไก่นี่จะราคาถูกกว่าสันในนิดนึงครับผมเราสามารถนำมาหั่นชิ้นใหญ่ได้ครับแต่ส่วนของสันในเนื้อจะนุ่มกว่าอกไก่นิดนึงแต่เรื่องรสชาตินี่อร่อยเหมือนกันครับผม นี่ครับทอดประมาณนี้ก็ได้แล้วครับห้ามใช้ไฟแรงจนเกินไปนะครับผมเดี๋ยวแป้งจะไหม้ก่อนไก่สุกนะครับนี่ครับไก่เหลืองสวยมากครับผม ตัวสันในไก่นี้บางที่ก็สิบสองบาทสิบห้าบาทก็มีนะครับแล้วแต่ขนาดไก่ที่เราใช้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม้สิบบาทกำไรถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ไม้ใหญ่ใช้ได้เลยนะครับนี่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีครับผมตามหน้าโรงเรียนตามตลาดนัดไม้ใหญ่ราคาคุ้มค่าครับ ไม้ห้าบาทสิบบาทซื้อง่ายครับผมถ้าเราทำขายชิ้นขนาดนี้ก็กำไรครึ่งๆอยู่นะครับบางคนอาจจะเยอะกว่านั้นครับผมขึ้นอยู่กับการหั่นไก่แล้วก็เลือกไก่ด้วยนะครับเมนูนี้เด็กชอบครับผมกินได้ทุกคนเลยนะครับนี่ครับไม้สิบบาทขนาดบิ๊กๆเลยครับใหญ่มากครับ ส่วนตัวนี้ไม้ห้าบาทราคาคุ้มค่าครับผมบางท่านหั่นอกไก่หนึ่งกิโลได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ไม้เลยนะครับผมกำไรค่อนข้างดีอยู่นะครับ นี่ครับกรอบนอก ฉ่ำๆครับผมเนื้อข้างใน เนื้อเยอะเนื้อแน่นครับนี่ครับสูตรนี้แป้งถือว่าไม่หนาหรือว่าไม่บางจนเกินไปนะครับ จะทานกับซอสมะเขือเทศซอสพริกมายองเนสหรือว่าเป็นน้ำจิ้มเหมือนผมก็ได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูสูตรน้ำจิ้มเลยนะครับแต่นี้สูตรนี้ถือว่าเด็ดมากครับผมไปดูกันเลยครับ สูตรนี้จะคล้ายเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับผมอย่างแรกเป็นน้ำตาลทราย ผมใส่ไปประมาณหกร้อยแปดสิบกรัม น้ำส้มสายชูสี่ร้อยห้าสิบกรัมครับผมอันนี้ผมชั่งเป็นน้ำหนักนะครับ ตามด้วยเกลือสองช้อน แล้วก็ผงนัวตามใจชอบนะครับผมน้ำเปล่าใส่ลงไปก่อนนะครับ ประมาณนึงแล้วก็นำไปตั้งไฟเคี่ยวครับผม ใช้ไฟอ่อนนะครับในการเคี่ยว เป็นพริกประมาณสักหกสิบห้ากรัมกระเทียมสี่สิบห้ากรัมนะครับผม น้ำกระเทียมดองประมาณสักหนึ่งทัพพีใส่หัวกระเทียมดองไปด้วยนะครับ น้ำเปล่าที่ผมใส่ลงหม้อแล้วก็ที่ปั่นนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณสักสามร้อยกรัมนะครับผม ปั่นเสร็จก็นำไปเทลงในหม้อเลยนะครับผม แล้วก็จะเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆจนกลิ่นฉุนของพริกกระเทียมหรือว่าน้ำส้มสายชูหายหมดเลยนะครับ นี่ครับงวดเหนียวประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมน้ำจิ้มของเราจะหนืดๆเหนียวๆประมาณนี้เลยนะครับหอมแซ่บมากครับผมน้ำจิ้มสูตรนี้ไปลองทำตามกันดูได้นะครับไม่ว่าจะทำกินหรือว่าจะนำสูตรนี้ไปต่อยอดทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ